สำหรับปีงบประมาณ 2567 นี้ เรามีกิจกรรมที่ศึกษาทรัพยากรฐานชีวภาพสัตว์น้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาฐานทรัพยากรชีวภาพสัตว์น้ำในพื้นที่กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง2นะครับ ซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยเรามีบริบทเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับและวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่นที่เกี่ยวเนื่องกับสัตว์น้ำนะครับ เราอาจจะคุ้นชินกับคำขวัญประจำจังหวัดอุบลนะครับ เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลาย เรามีแหล่งน้ำมากมายครับในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง2สำหรับจังหวัดยโสธรนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำชี แม่น้ำชีไหลผ่านจังหวัดนะครับ ก็ส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ เป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกข้าวที่สำคัญนะครับในกลุ่มจังหวัดนะครับ นอกจากนี้ในจังหวัดยโสธรนะครับ ทางสำนักงานประมงจังหวัดยโสธร แล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยโสธรเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรและผู้ประกอบการเนี่ยได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสัตว์น้ำเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะครับ โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาตะเพียนนะครับ ซึ่งนำมาทำปลาส้ม เป็นที่รู้จักกันดี เป็นที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพ และก็รสชาติของปลาส้มที่นี่
จุดเริ่มต้นแรกที่เรารวมกลุ่มก็คือปลาในชุมชนมันไม่ค่อยจะมีนะครับ มันไม่ค่อยจะมีมันค่อนข้างจะหายากแล้วก็ชุมชนก็ยังไปซื้อปลาเขากินอยู่ มันก็เป็นการสิ้นเปลืองในการ ใช้จ่ายเงินในครอบครัว เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเรามารวมกลุ่มกันเลี้ยงปลาดีไหม เพื่อเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว นะครับเราก็มารวมกลุ่มกันตั้งแต่ปี 57 พอเลี้ยงขึ้นมาทีนี้ปลามันก็โตมีความเจริญเติบโตดีพอมีความเจริญเติบโตดี เราก็มาคิดถึงว่ามันเหลือกินจะไปทำยังไง ก็เลยมารวมกลุ่มกันทำเป็นปลาส้มจำหน่ายเป็นปลาส้มในช่วงนั้น พอดีปลาส้มเราก็จำหน่ายขายตามบูธงานต่างๆเพื่อเปิดตัวในการทำปลาส้ม เราก็ไปเรียนปลาส้มมาเพื่อมาให้สมาชิกเนี่ย มารวมกันทำเป็นปลาส้ม นะครับให้กลุ่มแม่บ้านเป็นคน ผลิตปลาส้ม กลุ่มพ่อบ้านก็มีหน้าที่เลี้ยงปลา เพื่อมาจำหน่ายให้กับกลุ่มแม่บ้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกลุ่มแม่บ้านจะได้มาแปรรูปเป็นปลาส้มเพื่อจำหน่ายในชุมชน
คือปลาเฮาเป็นปลาปลอดภัยปลาปลอดสารเป็นปลาส้มที่รับรองความอร่อยนะคะไม่ใส่สีไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่สารกันบูดแต่เราต้องนวดทุกตัว เนื้อปลาก็จะนุ่มดี และก็ก้างก็จะอ่อนแซ่บหลายเด้อปลาส้มกลุ่มแม่บ้านแซ่บแซ่บแซ่บปลาที่เฮามาใส่นี่หนึ่งปลาตะเพียนปลาตะเพียนสองปลาจีนปลาจีนจะมาทำปลาจีนไร้ก้าง ตัวนี้ก็ขายดีตอบโจทย์ดีเหมือนกัน แล้วก็ปลาสวาย มีปลาสร้อย ปลาเรือนไฟปลาหางแดงบ้านเฮานะคะปลาอย่างอื่นก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ แต่ว่าความอร่อยจะบ่คือปลาตะเพียนคือปลามันนี่นะคะ มันจะไม่มันในเนื้อมัน จะเวลาเราทอดมันจะแห้ง ไม่ชุ่มไม่มันในเนื้อ ไม่เหมือนปลาตะเพียน สุดยอดปลาส้มเป็นปลาตะเพียนค่ะ ปลาแถวบ้านเฮาว่าพ่อแต่ก่อนกรมประมงเพิ่นส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเนาะเป็นปลาที่เป็นปลาอินทรีย์ แต่ว่าก็อร่อยตัวแน่นดี แต่ว่าปลาบ่เพียงพอกับความต้องการของตลาดนะคะต้องสั่งปลามาจากตลาดบางเลนจากฉะเชิงเทรามีสองเจ้าที่ส่งปลาให้นะคะต้องอาศัยแม่ค้าเขาไปเอามาจากทางคุณค่ะ เป็นตัวแทนส่งให้เราบ่พอกับความต้องการเลยค่ะตัวว่าเฮาจะเฮ็ดปลาแถวบ้านเฮาเนาะได้50 60โลบัดนี้ก็จังซี่ที่ละกลุ่มไม่หลายๆจังสิได้ผู้ใดจักบาท ความต้องการความที่ใส่ใจในครัวเรือนเฮาก็บ่เพียงพอค่ะ มีจุดขายที่ตลาดตาดทองเป็นโอท็อป4ดาวของตำบล คือปลาส้มเฮานี่จะเป็นของฝากได้นะคะ พี่น้องเฮาสิไปเยี่ยมกันไปเดินทางไกลก็ซื้อปลาส้มเฮาก็รู้สึกว่าขายดีอยู่ค่ะ โจทย์ตอบรับดีอยู่ค่ะ
ม.อุบลก็มาช่วยให้ความรู้ด้านแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องการถนอมอาหารต่างๆ ว่าทำยังไงคุณภาพปลาส้มของเราถึงจะอยู่ได้นาน ทำยังไงปลาส้มของเราจะมีความอร่อย มีรสชาติที่ดี แล้วก็ช่องทางในการจำหน่ายนะครับ ว่าเราจะมาจำหน่ายในช่องทางสื่อออนไลน์เนี่ยทำยังไงคนจะได้รู้จักปลาส้มของเราให้มากที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้ทางหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะทางม.อุบลก็เข้ามาตลอดนะครับ
จังหวัดยโสธรเองในลุ่มแม่น้ำชีนะครับก็มีพันธุ์ปลาที่หลากหลาย ถ้าเราไปที่จังหวัดเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าใน อาคารสำนักงาน ประมงจังหวัดเนี่ยมีรูปปลาเสื่อมนะครับ ซึ่งก็เป็นปลาท้องถิ่นที่ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยง เพราะว่าเป็นปลาท้องถิ่นที่มีราคาดีนะครับ นอกจากนี้แล้วในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำชี จังหวัดยโสธรเนี่ยก็มีปลาสำคัญชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นปลาขนาดใหญ่ในลุ่มแม่น้ำโขงก็คือปลาคูน ปลาคูนเนี่ยเป็นปลาหนังในกลุ่มปลาเนื้ออ่อนที่มีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดโตเต็มที่เนี่ยไม่ต่ำกว่า 50 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นปลาชนิดนี้เนี่ยก็ เป็นปลาที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นปลาเศรษฐกิจ ในปัจจุบันนะครับเราพบว่าปลาคูนเนี่ย หายไปจากหลายพื้นที่ในลุ่มแม่น้ำโขง ในจังหวัดยโสธรเองนะครับ ถ้าเราติดตามของผู้นิยมการตกปลา เราจะพบว่าเรายังเจอปลาคูน อยู่ในบางแหล่งน้ำที่เป็นวังน้ำลึกในลุ่มแม่น้ำชี ถ้าเราลงไปดูในตลาดท้องถิ่น ในพื้นที่ของจังหวัด เราจะพบว่าสัตว์น้ำและปลาเนี่ยยังเป็นฐานทรัพยากรชีวภาพที่สำคัญนะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ โดยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ก็ได้สนับสนุนให้คณะนักวิจัยนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาฐานข้อมูลบัญชีรายชื่อสัตว์น้ำในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ผ่านกิจกรรมที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เราเก็บรวบรวมฐานชีวภาพของสัตว์น้ำในกลุ่มนี้นะครับ มามากกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็เราพยายามที่จะสร้างระบบในการใช้ประโยชน์ และก็บริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยเริ่มที่กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ของเราก่อนนะครับ โดยจังหวัดยโสธรเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราได้ดำเนินการไปในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดศรีสะเกษในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับ ก็คิดว่าการดำเนินงานจนจบสิ้นในเรื่องของกลุ่มจังหวัดนะครับ เราสามารถที่จะได้ฐานข้อมูลที่มีความสำคัญในการสนับสนุนยุทธศาสตร์การบริหารฐานทรัพยากร สัตว์น้ำในกลุ่มนี้ เป็นนกลไกที่จะผลักดันเศรษฐกิจสังคม แล้วก็วัฒนธรรมของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมายต่อไป สวัสดีครับ